สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ วันนี้ไทยก็พาพ่อบ้านมา follow up นะคะ ตรวจสุขภาพนะคะ แล้วก็ ปรับยานะคะ วัยนี้แล้วเนาะก็ ต้องมาเจอโรงพยาบาลเจอหมอเนี่ยค่ะ งานหลักนะคะ บรรยากาศก็เงียบเหงาค่ะเพื่อนๆ มานั่งรอ พบคุณหมอนะคะ พอดีเขาเล่นเปียโนด้วยค่ะ เลยได้อัดไว้ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เงียบมากค่ะเพื่อนๆ ปกติไม่ใช่แบบนี้นะคะเพื่อนๆ โรงพยาบาลสมิติเวชนะ ไทยบอกเลย ยังกับมาเดินเล่นนะคะ ปกติอะ แต่ ตอนนี้ คิดว่าถ้าใครไม่ป่วยจริง คงไม่มีใครอยากเดินเข้าโรงพยาบาลเนาะเพื่อนๆเนาะ จริงๆนะ มัน มันโหมันเยอะอะ โควิดมันเยอะจริงๆค่ะ ก็ หลังจากเสร็จสิ้นเรื่องพ่อบ้านนะคะ ไทยก็ มาบูต ตัวโมเดอร์นา เข็มสามให้ตัวเองนะคะ ที่เราจองเป็นวัคซีนทางเลือกนะคะเพื่อนๆ ก็เงียบเหงาเช่นกันค่ะ ก็เสร็จสิ้นด้วยดี ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยค่ะเพื่อนๆ ชิลมาก <laughs> เจ้าหน้าที่มือเบามากค่ะ ไม่เจ็บเลย ไทยก็เดินออกชิลๆนะคะ พออีกวันหนึ่งรุ่งเช้า พากันไปเลาะ ตึกใบหยกต่อค่ะเพื่อนๆ ก็คือไม่ได้รู้สึกปวดเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้รู้สึกมึนอะไรเลยนะคะ ก็ยังไปได้นะคะ แล้วก็ไปชมวิวกันนะคะ แล้วก็ ไปทานมื้อเที่ยงบุฟเฟ่นะคะ อาหารก็งั้นๆแหละเพื่อนๆเนาะ แต่ตอนเย็นของเขาน่าจะดีนะคะ ที่จะเป็นซีฟู้ดนะคะ วิวก็คงจะสวยกว่านะคะ แต่ว่า ไทยไม่สะดวกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นรอบเย็นเนาะ ไทยก็เลยมาแค่ชมวิวนะคะ ส่วนอาหารก็เป็นแค่ กับแก้มแก้หิวไปเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อนๆ ก็คือถามว่าดีไหมก็ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในสายตานะคะ แต่ว่าวิวเขาก็ให้เราชม ได้ทั้งชั้น เจ็ดสิบเจ็ด นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ทั้งชั้น แปดสิบสี่ นะคะ ก็คือแบบ ไม่มีใครเลยค่ะเพื่อนๆเงียบเหงานะ เงียบเหงาแบบมีแต่เราอะแต่ข้อดีคือ มันมีความรู้สึกว่า เออมาก็มาช่วงนี้ดีเหมือนกันนะมันมันไม่ต้องกลัวค่ะเพื่อนๆว่าคนเยอะ
ระวังมือถือร่วงนะคะ
แต่ตอนที่เราไปทานข้าวนะคนเยอะนะคะเพราะว่าออฟฟิศน่ะพวกสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไปดูวิวไม่ไม่มีใครเลยคนเดียวเด่งๆนี่แหละอืม
ไม่มีใครเลย
แล้วแบบ เจ้าหน้าที่ที่หมุนหมุนรอบให้ดูสามร้อยหกสิบองศาเพื่อนๆคิดดูไม่มีใครอ่ะ เออเราก็ชมกันไป ถ่ายกันไปพักกันไปนะคะเพื่อนๆ พอกลับมาบ้านนะคะอีกวันหนึ่ง ซิงค์รั่วค่ะเพื่อนๆงานเข้า ส่วนตัวนี้นะคะเพื่อนๆ เห่อของใหม่ค่ะ สั่งทำไว้ตอนที่ก่อนจะไปหาหมอนะคะเพื่อนๆ พอกลับมานะคะ ช่างก็มาติดให้พอดีค่ะโอ้ยปลื้มปริ่มค่ะเพื่อนๆคือแบบว่า มันเป็นโซนที่อยู่ในครัวค่ะเพื่อนๆแล้ว ด้านหลังเรามันจะติดกับอีกโครงการหนึ่งเนาะเราก็ติดให้อุ่นใจอ่ะเพื่อนๆแต่ก็วงเล็บขอความสวยงาม <laughs> นะคะเพื่อนๆก่อนจะพาเพื่อนๆมาชม ดอกไม้ใบหญ้านะคะเพื่อนๆกำลังบานนะคะเพื่อนๆมุมเล็กมุมน้อยของไทยนะคะ คือในอนาคตนะคะเพื่อนๆ ไทยไม่รู้นะว่า เพื่อนๆในอนาคตเพื่อนๆต้องการอะไรและอยากได้อะไร ส่วนไทยนะคะเพื่อนๆแก่ไป ไทยอยาก ได้สวนสวยๆที่มีดอกไม้ที่เราชอบดูแลง่ายๆสะอาดสะอาด ก็ก็แก๊กแก๊ก เปิดประตูเปิดหน้าต่างห้องไหน ขอให้เจอดอกไม้ไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆคือเวลาเราแก่ไปเนาะเพื่อนๆ ขอให้บ้านเราอ่ะ อยู่ได้ทั้งวันแล้วก็อยู่แล้วมีความสุขนะคะเพื่อนๆนี่คือสิ่งที่ไทยอยากได้นะคะ มีสวนครัวเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนๆไว้ยามแก่นะคะ มีอะไรที่ซื้อมาจากห้าง ต้นอะไรที่มันสวยงามนะคะเพื่อนๆ ไทยก็ปักปักชำชำนะคะ หรืออะไรที่เคยซื้อมาครั้งก่อนนู้นนะคะเพื่อนๆเฮอซื้อว่างั้นเถอะ ก็มาโปรยโปรยนะคะเพื่อนๆเนี่ยตำลงตำลึงก็ให้เขาเลื้อยไปนะคะ เผื่อแก่ไปจะได้แกงกินได้นะคะเพื่อนๆโอ้ยเนาะ เนาะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆไทยก็คิดไว้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆมีอะไรก็ปักปักชำชำ เผื่อขาดเผื่อเหลือบางทีในตู้นะคะเพื่อนๆเราก็มาเด็ด มา เอาแถวๆนี้ค่ะใส่ลงหม้อนะคะไม่ใช่มีอะไรเราก็ไปแต่ห้างนะคะเพื่อนๆก็คือเนาะ เนี่ย นี่ก็ปลูกเองนะคะเพื่อนๆมะเขือนะเอ้ยดูสิคะ รอดูนะคะ ตรงนี้ก็อัปเดตความสวยงามค่ะเพื่อนๆก่อนหน้านั้นช่างสีก็เหยียบเละตุ้มเป๊ะนะคะ ก็เพิ่งจะฟื้นคืนชีพขึ้นมานะคะ แมวเมว ก็มาหมาเหมอก็มาอิเละตุ้มเป๊ะทีหนึ่งค่ะ